ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์ค่ะมีการโพสต์ข้อความทำนองที่เหมือนอกหักนั่นแหละค่ะจนชาวเน็ตจับตาในความสัมพันธ์ของแอมมี่ The Bottom Blues นะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่ากระแสมันเริ่มกระพือขึ้นมาแล้วค่ะหลังจากที่ทางด้านของเมเมรีคัมภีร์นะคะลูกสาวคนเก่งของคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะที่ต้องบอกว่าปูพงษ์สิทธิ์ค่ะเป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตนะคะซึ่งลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยก็ออกมาโพสต์คล้ายๆว่าตอนนี้เธอกำลังอกหักค่ะหลังจากที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวรักหวานเลยกับแอมมี่บอททอมบลูนะคะ The Bottom Blues ค่ะซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังมากอุดมการณ์แล้วเธอก็ได้โพสต์ข้อความว่าด้วยความที่ตอนนี้นะคะเธอบอกว่าถ้ามีช่วงเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมีการซึมเศร้าทันทีเราก็เลยพยายามที่จะหาอะไรทำอยู่นานแล้วจบที่นั่งวาดรูปตอนนี้ได้มาเกือบสิบกว่ารูปละอ่าเกือบสิบรูปละสงสัยอกหักครั้งนี้จะได้งาน อาร์ต อี เอ็กซ์ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคำว่าอกหักนี่แหละค่ะชาวเน็ตก็เลยพากันไปโฟกัสนะคะโอ้โหแถมเมรีเนี่ยยังมีการชอบแชร์เพลงเศร้าๆเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะรวมถึงภาพคำคมสุดเชื่อดเฉือนค่ะจนหลายคนเนี่ยรีบตั้งข้อสังเกตกันยกใหญ่นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของเมรีแล้วก็แอมมี่กันแน่หรือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคืออะไรกันแน่นะในความสัมพันธ์มันมีอะไรหรือเปล่าหรือแค่เศร้าเฉยๆทำให้ชาวเน็ตค่ะต่างจับตาอย่างมากนะคะแล้วไม่พอค่ะเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะก็ออกมาเปิดประเด็นว่านักร้องสาดสีนอกใจแฟนอีกรอบนี้กูไม่เกี่ยวนะแต่อีกี้เนี่ยมันเอาอีกแล้วมันเปิดประเด็นไปพาดพิงนักร้องสาดสีนอกใจแฟนผู้หญิงเนี่ยคิดว่าความดีจะหยุดคนเจ้าชู้ได้แต่สุดท้ายไม่อ่ะไม่ต้องมาถามกูว่าเขาคือใครไปถามอีกี้ขยี้ข่าวไปฟ้องมันค่ะแยกอ่ะแน่นอนค่ะว่าทางเพจเอ่อเจ๊มอยร้อยแปดก็ออกมาโพสต์เป็นปริศนาไว้แบบนี้แน่นอนค่ะว่าสำหรับเส้นทางความรักของเมรีแล้วก็แอมมี่เนี่ย ถึงแม้หลายคนจะเห็นโมเมนต์หวานๆนะคะแล้วก็โอ้โหมีโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าออกมาทางโซเชียลเห็นบ่อยๆค่ะแต่นั่นก็ไม่ได้หวานราบรื่นอย่างที่ใครๆหลายๆคนเห็นนะคะเพราะความจริงแล้วเนี่ยปูพงษ์สิทธิ์พ่อของเมรีค่ะไม่เห็นด้วยกับรักครั้งนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะด้วยความที่ฝ่ายชายเขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องความเจ้าชู้อยู่แล้วค่ะแถมไม่พอยังเคยเจอดราม่าจนถึงขั้นโพสต์ฟาดเดือดแฉดาราช่องน้อยสีกันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าบทสรุปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเมรีแล้วก็แอมมี่เนี่ยจะยังคบกันเลิกกันแล้วทะเลาะกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงเอ่อที่มีคำใบ้บอกว่านักร้องสาดสีนอกใจแฟนเนี่ยจะใช่แอมมี่หรือเปล่าหรือยังไงก็แล้วแต่ต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดเองอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ